Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 only me, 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 sexy me, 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 me,
DNC DJ Thailand
Hush now, I'm the rock and give it up this I got you wow, wow. Lick your body, give that a kiss. I'm so super, duper, duper. I'm the front going round. I'm so cool with my fashion pink lipstick and my nails down. All the boys say wow, wow. Girls in the back say wow, wow. Into the party, call me dandy candy, 'cause I'm high, high. I'm so super, duper, duper. I'm the front going round. I'm so cool with my awesome big tits on the ground. Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 only me, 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 sexy me. You know I pull up a lampa, I pull up my left hand, I pull up on my hand and ice my bracelet and all of that. I am so super, duper, duper. I'm the front going round. I'm so cool with my sexy back hips when I am walking down. All the boys say wow, wow. Girls in the back say wow, wow. Enter the party, call me dandy candy, 'cause I'm high, high. I'm so super, duper, duper. I'm the front going round. I'm so cool with my awesome big tits on the ground.
What does the fox say? What the fox say? What the fox say? Hatty, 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 ho. Hatty, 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 ho. Hatty, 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 ho. What the fox say? What the fox Blue eyes, pointy nose, chasing mice and digging holes. Tiny paws up the hill. Suddenly you're standing still. Your fur is red, so beautiful, like an angel in disguise. But if you meet a friendly horse, will you communicate by more, more, more? How will you speak to that horse, horse, horse? What does the fox say? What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  does the fox say?
ไอ้เหี้ยเสื้อกู
กราบสวัสดี ผมในนามของสนสหรือศูนย์อำนวยการสโมสรนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยพายัพยูนิเวอร์ซิตี้ ซึ่งมีการนำด้วย 4 แกนนำของ 4 เหล่าทัพของทางสโมสรนิติศาสตร์ คือ
ผมพันตำรวจโทด็อกเตอร์คิมจองอิลสลิก
เป็นรูปตัว M R ออกช้าๆให้เป็นรูปตัว M
ผมสหายยองลี สีจุมพล
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
กับผม นายสิบตำรวจ ไดนามิกซินเทติก ระวังของแตก
สี่คนสี่คนอายมาสี่คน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 อายมา
ผม พลจัตวา ประทัดมาเป็นชุด
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
กระผมในนามของผู้อำนวยการจะให้ท่านหญิงลี
ยองลีสี
ยองลีสีชุมแพอาบกล่าวคำแถลงการครับท่าน
ขอบคุณครับ <coughs> คำแถลงการนะครับ ขอเชิญร่วมทำบุญซองพระป่าวัดพระผาสามัคคีวัดหลวงพ่อริมวัดลิงลงรอยร่วมสร้าง
ท่าน จ๊ะ ไม่ใช่แล้วท่านยิบผิด
เอาเหรอ
นี่อยู่นี่ท่าน
อ๋อถูกต้องเลย
ให้ท่านกล่าวคำแถลงการครับ
แมนยูต่อครึ่งลูก แมนซีต่อครึ่งลูก
ท่านไม่ใช่แล้วท่านไม่ใช่แล้วเดี๋ยวจะเอาไปจะเอา
แถลงการ ต่อไปผมจะกล่าวคำแถลงการครับ เนื่องจากสถานการณ์บ้านเมืองของเราในตอนนี้เข้าสู่สภาวะข้าวยากหมากแพง และอยู่ในช่วงเปิดเทอม ทางสนสหรือศูนย์อำนวยการสโมสรนิติศาสตร์มหาลัยพายัพยูนิเวอร์ซิตี้ในปีการศึกษา 2557 นี้ได้มีประกาศ แถลงการ
แถลงการ
แถลงการเรื่องทางสโมสรนิติศาสตร์ของเราได้ประกาศกฎอัยการบวช
อัยการศึก
เอเฮ
ถูกต้องแล้ว
ซึ่งการประกาศในครั้งนี้ให้นักศึกษาชั้นปีที่ 1 รหัส 57 ทุกคนได้เข้ามารายงานตัว เพื่อรับการเข้าประชุมเชียร์ของศูนย์อำนวยการสนสของเรา
เอเฮ
ซึ่งระยะเวลาในการประชุมเชียร์นั้นตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคมถึง 10 กันยายน โดยรวมเวลาเป็น 800,000 ชั่วโมง 20,000 นาทีกับอีก 847 วินาที
เยอะไปไหมท่าน
หรือเดือนเดียว
เอเฮ
ทางสโมสรของเราเล็งเห็นว่าการเข้าประชุมเชียร์ในครั้งนี้ เพื่อสร้างความสมานฉันท์สามัคคีปรองดอง แก่นักศึกษาชั้นปีที่ 1 รหัส 57 ทุกๆคน เพื่อสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ และให้นักศึกษาทุกคนได้รู้จักกัน
เอเฮ
ย้ำ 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 ให้นักศึกษาทุกคนเข้าห้องเชียร์ ย้ำ
เอเฮ
โดยทางสนสของเราได้กำหนดเวลาในการเข้าห้องประชุมเชียร์ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาของทุกวัน โดยช่วงเวลานี้ทางสนสของเราได้จัดกำลังพลประมาณ 500 กองพัน 200 กองพัน เพื่อกระชับพื้นที่เป็นวงล้อมในมหาลัย ซึ่งจะไม่มีนักศึกษาปีหนึ่งคนใดเล็ดลอดออกไปได้ เราจะเริ่มกันตั้งแต่อุโมงค์ผ่านมายังพาราดอนเข้าไปหออัลฟาโอเมก้า และเซเว่นอีเลฟเว่นให้น้องๆทุกคนแต่งกายให้ถูกระเบียบตามที่รุ่นพี่ได้สั่งไว้
เอเฮ
ซึ่งในการประชุมเชียร์ของเรานั้น จะมีกิจกรรมต่างๆ ให้น้องๆได้เข้าร่วมกันอาทิเช่น
ซอกไทย
กีฬาสีภายใน
พากันหมาความหมาย
การประกวดดาวเดือน และอีกกิจกรรมหนึ่งที่น้องๆนิติศาสตร์พายัพทุกคนจะต้องเข้าร่วมกัน นั่นก็คือกิจกรรมการออกค่ายนักกฎหมาย และกิจกรรมของมหาลัยส่วนกลาง ก็คือกิจกรรมรับขวัญบุญนาคที่น้องๆปีหนึ่งทุกคนต้องเข้าร่วม
เราจำเป็นต้องเข้าทุกครั้งหรือเปล่า
น้องๆทุกคนต้องเข้าทุกครั้งนะครับ
ถ้าไม่เข้าจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่เข้าเราจะเอารถถังมาหนึ่งกองร้อย
โอ้
สองกองพัน
โอ้ยโอ้ยน้อยน้อยมีไหมเนี่ย
ห้ากองพัน
เอากลับบ้านไปเถอะมาไม่เยอะๆเปลืองเบี้ยเลี้ยงกู
แ
เอเฮ
สุดท้ายนี้ทางสนสของเราได้ประกาศให้นักศึกษาปีหนึ่งทุกคนได้ทราบโดยทั่วกันแล้ว
แอฮะ
จึงขอเรียนนักศึกษาปีหนึ่งให้รู้โดยทั่วกัน ประกาศณวันที่ 1 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2557 ลงชื่อพลจัตวาประทัดมาเป็นชุด
แอฮะ
ผู้อำนวยการศูนย์สนส
ครับ ขอบคุณครับ
Okay.